แวบ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นปลายปี 2564 เพื่อที่จะบอกว่าพี่โอชอบหนังอะไรมากที่สุดในรอบปีแล้วก็พี่โอได้ทำการแบ่งประเภทแบ่งคลิปไปทำไปแล้ว1คลิปนั่นก็คือคลิปหนังจีนที่ชอบที่สุดในรอบปีนะครับตอนนี้ถ้าเราแบ่งเป็นประเทศประเทศอย่างเงี้ยมันจะจัดอันดับง่ายถ้าเอามารวมกันทั้งหมดพี่โอต้องขอเวลาคิดอาจจะทำต้นปีหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าต้นปีหน้าเนี่ยมีหนังอัดแน่นเข้ากันมามากขนาดเดือนมกราคมยังมีตั้ง26เรื่องนะครับ แต่ก็มีเวลาเหลืออยู่ 4-5 วันนะอาจจะได้ทำคลิป ประเภทรวมหนังทั้งปี 2564 หรือ 2021 ที่พี่โอชอบที่สุดในรอบปีในช่วงปลายปลายเดือนมกราก็ได้แต่ตอนนี้เรามีเวลาเราได้ทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับก็คือหนังจีนที่พี่โอชอบที่สุดในรอบปีจัดอันดับไป3อันดับแล้วก็ผลปรากฏว่าหนังพี่หลิว เป็นหนังที่ ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> หนังพี่จาเป็นหนังที่พี่โอชอบที่สุดแล้วลองมาเป็นหนังพี่หลิวนะครับและคลิปนี้ก็จะคุยถึงหนังเกาหลีที่ชอบที่สุด ในหนังจีนเมื่อสักครู่นี้ที่พูดยังไม่ได้ดูจอมยุทธรุภพนะถ้าเกิดว่าชอบขึ้นมามากกว่าหนังพี่หลิวพี่จาพี่โอก็คงจะต้องลบคลิปนั้นแล้วก็ทำคลิปใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้หรือไม่ก็เอาจอมยุทธรุภพไปรวมกับหนังปี 2022 ก็ได้ปีนี้มีหนังน้อยนะครับเนื่องจากว่ามีหนังเข้าเพียงแค่ 5-6 เดือนครึ่งเราปิดโรงหนังตั้งแต่ปลายเดือนเมษา มาจนถึงเฉพาะพื้นที่สีแดงนะครับ มาจนถึงเดือนกันยายนตลอดทั้งเดือนก็คือปิดไปแล้ว5เดือนเศษ5เดือนกับประมาณ1สัปดาห์แต่พี่โอจำได้ว่าประมาณวันที่20กว่าๆของเดือนเมษาที่เราไม่ได้ดูหนังกันแล้ว เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพเขตพื้นที่สีแดงเข้ม ในขณะที่กรุงเทพปิดเดือนแรกเนี่ยสมุทรปราการนนทบุรี ยังฉายได้อยู่นะครับปทุมธานี ยังฉายอยู่แต่ว่าหลังจากนั้น โควิดแพร่ระบาดมากมีเดลต้าอัลฟาอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยก็ ทำให้หยุด พื้นที่สีแดงปิดหมดแล้วก็ลามไปถึงต่างจังหวัดรวมแล้ว29จังหวัด ที่ต้องปิดโรงหนังบาง แห่งก็ปิดสั้นบางแห่งก็ปิดยาวที่ยาวที่สุดก็คือกรุงเทพนั่นแหละครับ5เดือนกับอีกประมาณ 1-2 สัปดาห์ และก็เลยทำให้หนังในปีนี้มีจำนวนน้อยไปด้วยเมื่อหนังมีจำนวนน้อยแล้วพี่โอก็ทำคลิปประเภทจัดอันดับหนังที่ชอบ รายปีเป็นประจำ โดยมีการแยกประเภทว่าเป็นหนังจีนหนังญี่ปุ่นหนังเกาหลี หนังไทย หนังฝรั่งและหนังโดยรวม พี่โอไม่ได้ทำครบทุกประเภททุกคลิปในทุกปีนะครับ แต่ปีนี้อาจจะทำได้ครบก็ได้ทำไปแล้วเรื่องจีนและคลิปนี้เป็นเกาหลีและคลิปหน้าก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นไทย ฝรั่ง แล้วก็รวมนะครับเอาพูดถึงเกาหลีกันละ เกาหลีปีนี้ จีนน้อยกว่านะ จีนมีหนังฉายในปีที่แล้วที่พี่โอได้ดูน้อยมาก น่าจะไม่ถึง 10 เรื่อง เกาหลีก็ไม่ถึง 10 เรื่องแต่มากกว่าครับ เกาหลีมีทั้งหมด 8 เรื่อง พี่โอจะเอามาจัดที่จริงจัดทั้ง 8 อันดับเลยก็ได้ ส่วน มีหนังพิเศษอีก 2 เรื่องที่ไม่นับเป็นหนังเกาหลี แต่พี่โอจะขอพูดถึงด้วยพูดถึงเป็น ก็คือจะพูดในคลิปนี้ทั้งหมด 10 เรื่องนะครับ แต่จัดอันดับได้แค่ 8 อันดับ เพราะว่าอีก 2 เรื่องอยู่นอกเหนือ ไม่สามารถเข้าชิงได้ ที่เห็นในโปสเตอร์ด้านหลังนี้พี่โอแปะไว้หมดแล้วมีทั้งหมด 8 เรื่องนะครับ มีหลุดอยู่นี้อันนึง ส่วนเรื่องที่ 10 ที่พี่โอจะขอพูดถึง เป็นหนังที่ ได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมคือเรื่องมีนารี มันไม่ใช่หนังเกาหลี มันเป็นหนังอเมริกันนะครับ แต่ว่า คนเกาหลีแสดงทั้งหมดเลย มีฝรั่งแสดงแค่คนสองคนเท่านั้น หลายๆคนเข้าใจว่านั่นคือหนังเกาหลีแต่ไม่ใช่ แต่เราสามารถพูดได้ว่าคนเกาหลี ได้รับรางวัลออสการ์2ปีติดกันจากปีที่แล้วปี 2019 เรื่องปรสิตชนชั้นปรสิตโอ้ยถ่าย ไม่ดีโปสเตอร์ขออภัยครับ ชนชั้นปรสิต ได้รางวัลออสการ์เป็นแชมป์ออสการ์ประจำปีแล้วปีต่อมาก็คือปีที่เพิ่งผ่านไปเมื่อต้นปีนี้เองนะครับเรื่องมินารีก็ เป็นหนังฝรั่งแต่คนที่ได้รางวัลคือคนเกาหลีคุณยายได้รางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมครับก็ อีกเรื่องนึง จะพูดถึงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมพี่โอก็ยกให้คนนั้นแหละเป็นหญิงยอดเยี่ยมที่สุดของพี่โอในปีนี้ซึ่งไม่ใช่หนังเกาหลี อีกเรื่องนึงนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมสำหรับพี่โอในปีนี้ก็ไม่ใช่หนังเกาหลีเช่นกันเขาคือ ที่ขึ้นต้นไปตอนแรก เขาคือมาดงซอกครับ ปีนี้ไม่มีหนังเกาหลีเล่นเลยแต่ไปเล่นหนังภาษาอังกฤษเล่นหนังอเมริกันหนังมาเวล Eternal นี่ดูทั้งวงกลมนี้อยู่ตรงกลางเลยนะกลางสุดๆแสดงว่าเป็นพระเอก แล้วก็คู่กันนางเอกนะครับ เป็นดาราเกาหลีที่พี่โอชอบที่สุดของปีนี้ก็ไม่ได้อยู่ในหนังเกาหลีก็ตัดออกไปอีกเรื่องหนึ่งคนนี้มาดงซอกคนนี้มาดมซอก <laughs> นี่มาดมซอก จริงไม่ได้ตั้งใจทำตลกอ่ะ ต่อไปเหลืออีก8เรื่อง8เรื่องพี่โอ คัดก่อนนี่หนังที่น่าเกลียดที่สุดอุบาทที่สุดสำหรับพี่โอนี่ครับ หนังโป๊มันเกือบโป๊เลยเนี่ยผีโยคะ ตกไปเป็นอันดับ8นะครับ ไม่รับ เป็นหนังที่ น่าเกลียดน่ากลัวมากคือผู้หญิงถูกหลอกให้ไปร่วมขบวนการ โยคะอะไรนี่แหละแล้วก็มีอะไรกับงู ดูไม่ได้ครับหนังเรื่องนี้ก็คือให้คะแนนพี่โอรู้สึกว่าจะให้คะแนนตกด้วยนะ ตกไปแล้วหนังอันดับ8นะครับ อันดับ7ครบไหมเนี่ย อันดับ7เรื่องนี้ครับ รวมกันเราฉก เหมือนจะสนุกแต่ก็ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ มันก็สนุกอ่ะมันก็ตลกมันก็ดีพี่โอก็ชอบแหละ แต่ก็ยังไม่อยากให้ ไม่เข้าอันดับก็คือ เป็นหนังที่สนุกเป็นหนังดูได้แอคชั่นนะครับตลก มีอาชญากรรมมีผจญภัยมี สอบสวนสืบสวนลึกลับโอ้ หักเหลี่ยมเฉือนคม โจรปล้นสนุก แต่เรื่องอื่นๆของเกาหลีสนุกกว่าอันนี้ก็เป็นอันดับที่7ไปนะครับ อันดับที่6อันดับที่6 <laughs> ในคู่มือเขานับเรื่องนี้เป็นหนังเกาหลีด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องร่างทรง เป็นอันดับ6ประจำปีนี้ครับ อ้าว ถ้าแกะออกมันก็โบก็แปะไว้นะครับ อันดับที่5อันดับที่5ระหว่าง2เรื่องนี้อะไรดีล่ะ อันดับที่5พี่โอ เลือกเรื่องนี้เป็นอันดับที่5ครับระลึกหลอน Recall อันดับที่5ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนผู้หญิงเห็นความทรงจำในอดีต แล้วปัจจุบันสูญเสียความทรงจำแล้วก็ต้องมาสอบสวนว่าผู้ชายคนนี้เป็นที่ว่าเป็นสามีเนี่ยมีอะไรไม่ชอบมาพากล มีเขาเป็นฆาตกรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ น่าจะ คือเป็นหนังที่สนุกมากสืบสวนก็สนุกมากแต่ดูไปก็งงไปนะครับก็ ยังสู้อย่าให้ยูจินเข้าบ้านไม่ได้เรื่องนี้ก็ จัดไปว่าเป็นอันดับที่5ก็แล้วกัน อันดับที่4ครับ อันดับที่4ไม่มีโปสเตอร์ขนาดใหญ่แต่มีโปสเตอร์ขนาดเล็ก อันดับที่4เป็นหนังที่สร้างความผิดหวังให้พี่โอเล็กน้อยเพราะคิดว่ามันน่าจะสนุกกว่านี้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นกงยูแล้วก็พักโบกอมนะครับพี่โอก็ยังให้ถึงอันดับที่4ครับ แปะทับร่างทรงนะ อ้าวร่างทรงหลุดไปแล้วเหรอ แล้วต่อมาเป็นอันดับที่3 อ้าวหายไปไหนเรื่องนึงละ มันหลุดไปใช่ไหม อันดับที่3เรื่องนี้ไง อันดับที่3เรื่อง SOS เนี่ยนะครับ ฝ่าวิกฤตหลุมระทึก แล้วก็ พวกนี้พี่โอรีวิวไปหมดแล้วนะครับไปย้อนดูได้ ทีนี้ก็เหลืออยู่2อันดับครับ อันดับ2กับอันดับ1คิดว่า ทุกคนถ้าได้ดูคลิปพี่โอประจำก็น่าจะรู้แล้วว่าพี่โอให้เรื่องนี้10เต็มให้เรื่องนี้9คะแนนแต่ พี่โอก็อยากจะบอกว่าความจริงคนเราเนี่ยปกติมนุษย์นี้จิตใจเราสามารถย้อนแย้งได้ตลอดเวลาหนังที่เราคิดว่าดีที่สุด อาจจะไม่ใช่หนังที่เราชอบที่สุดก็ได้ นะครับพี่โอให้เรื่องนี้พี่โอชอบเรื่องนี้เป็นที่2พี่โอชอบเรื่องนี้เป็นที่1ครับ คืนฆ่าไร้เสียงสนุกมากเป็นหนังไร้เสียง1ใน 3-4 เรื่องของปีนี้4เรื่องสิมีดินแดนไร้เสียงมีคืนฆ่าไร้เสียงมีเมื่อหัวใจไม่ไร้เสียงหนังปลายปีของฝรั่งแล้วก็ <laughs> Eternal คนนี้มัคคลี คนนี้ก็ไร้เสียงนะครับมีหนังไร้เสียง4เรื่องที่ใช้ภาษามือ ครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆครับสรุปว่าเรื่องนี้เป็นหนังในดวงใจ พี่โอที่เป็นหนังเกาหลีประจำปีนี้ครับ ก็ ถึงจะให้คะแนน9เต็ม10แต่ส่วนที่หักออกไปกับส่วนที่ยังอยู่มันก็ ค่อนข้างต่างกันคือส่วนที่ยังอยู่เนี่ยมันล้นมากกว่าเรื่องนี้ก็เลยให้เรื่องนี้เป็นอันดับ1ประจำปีและเรื่องนี้อันดับ2พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ